แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูอ้วนแสนสนุกนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับบรรยากาศครูอ้วนอีกครั้งนะครับ บรรยากาศอบอวลด้วยความรักความอบอุ่นนะครับ ก็คือวันสัปดาห์วันแม่แห่งชาตินะครับ ถ้าพูดถึงสัปดาห์นี้นะครับ เราก็พูดถึงพระราชประวัติของพระนางเจ้าสิริกิติ์ไปแล้วนะครับ พูดถึงความหมายความสำคัญของวันแม่แห่งชาติไปแล้วนะครับ ว่ามีอะไรบ้างดอกไม้ต่างๆ ที่เราพูดถึงไป แต่วันนี้ที่ก็จะมาพูดถึงนะครับ ก็คือพระคุณของคุณแม่นะครับ คุณแม่ของเราของเด็กๆทุกคนนะครับอ่าถ้าพูดถึงพระคุณของคุณแม่นะครับ ก็ต้องพูดถึงการอุ้มท้องนะครับ เพราะว่าเป็นสิ่งที่พ่อแม่เราต้องเจอนะครับพ่อแม่เราแต่งงานกันมีเราเกิดมา แต่ในการที่เราจะเกิดมาก็ต้องมีการอุ้มท้องเก้าเดือนนะครับ ถ้าพูดถึงการอุ้มท้องเก้าเดือน แม่เราก็แต่ละคนก็ ตอนอุ้มท้องก็ท้องเล็กๆพออายุหลายเดือนมากขึ้นก็ท้องโตขึ้นโตขึ้นใช่ไหมครับอ่าเด็กๆทราบไหมครับว่าในท้องของแม่เราอะ เด็กในท้องอะเจริญเติบโตยังไงอ่าถ้าอยากทราบควรก็มีคลิปดีๆมาฝากครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูคลิปกันเลย
เดือนแรกปฏิสนธิ เดือนนี้แม่อาจจะยังไม่รู้หรอกว่ามีหนูแล้ว ช่วงแรกของชีวิตนับจากวันแรกของรอบเดือนรอบสุดท้าย ในระยะสัปดาห์ที่สองถึงสัปดาห์ที่สี่คือการเป็นตัวอ่อน ไข่ที่ได้รับการผสมแล้วจะฝังตัวที่ผนังมดลูก คือพัฒนาการของลูกในเดือนแรกนั่นเองค่ะ เดือนที่สอง เจ้าตัวกลม ถ้าทำอัลตราซาวด์ตอนนี้ คุณแม่จะเห็นหัวใจเล็กๆ เต้นตุบๆ สายสะดือซึ่งทำหน้าที่เป็นปอดนำออกซิเจนจากแม่มาสู่ลูก เป็นสายที่นำอาหารมาเลี้ยงลูก ในช่วงนี้ทารกในครรภ์จะมีรูปร่างกลมๆ ยาวประมาณ สองถึงสาม เซนติเมตร เดือนที่สาม ฝึกดูดนิ้ว ตอนนี้จะเห็นว่าแขนขาของทารกจะขยับไปขยับมาได้แล้ว นิ้วมือและนิ้วเท้าพัฒนาจนสมบูรณ์ ทารกจะเริ่มดูดนิ้วและอาจกลืนน้ำคร่ำ แม่ท้องจะต้องระวังในช่วงนี้ อย่ากินยาหรืออาหารที่อาจเป็นอันตรายเด็ดขาด เพราะทารกในครรภ์กำลังพัฒนาระบบต่างๆในร่างกายนั่นเองค่ะ เดือนที่สี่ หญิงหรือชายนะ แม่ท้องอยากได้ลูกสาวหรือลูกชายคะ พอเข้าเดือนที่สี่ ลูกในท้องจะมีขนและผมงอกทั่วตัว ร่างกายจะพัฒนาจนสามารถมองเห็นอวัยวะเพศของทารกได้แล้ว ถ้าอยากรู้ว่าหนูเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ลองอัลตราซาวด์ดูสิ เดือนที่ห้าได้ยินเสียงพ่อแม่ ช่วงนี้ทารกในครรภ์โตเร็วมาก แม่ท้องจะรู้สึกได้บ่อยๆว่าลูกดิ้น เริ่มมีฟันขึ้น ผมก็เริ่มงอก นอกจากนี้ยังรับรู้รสสัมผัสต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรสชาติ กลิ่น และเสียง ถึงแม้ว่าตาจะยังปิดอยู่ แต่ลูกก็จะรู้กลางวันกลางคืน ได้ยินสิ่งที่พ่อแม่พูด และรู้สึกเมื่อถูกลูบท้องเบาๆ ชวนพ่อจ๋ามาเล่นปูไต่บนท้องบ่อยๆนะแม่ หนูชอบชอบ เดือนที่หก นักเต้นตัวเล็ก จนถึงตอนนี้แม่ท้องจะรู้สึกว่าลูกขยับตัวไปมาในท้อง ตอนนี้ลูกจะเริ่มโตช้ากว่าตอนแรกนะคะ จะได้ยินเสียงหัวใจแม่ เสียงของพ่อ ถ้าคุณแม่เปิดเพลง ลูกในท้องก็อาจจะลุกมาเต้นก็ได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่อย่าลืมคุยกับลูกในท้องบ่อยๆนะคะ เดือนที่เจ็ดแม่จ๋าหนูลืมตาได้แล้ว ในเดือนนี้ทารกในครรภ์จะมองเห็นแสงผ่านทางหน้าท้องของแม่ได้มากขึ้น ขยับตัวเมื่อได้ยินเสียงต่างๆ อวัยวะสำคัญเริ่มทำงานเป็นปกติ แม่จ๋าเปิดเพลงร้องเพลงให้หนูฟังทุกเช้าเลยนะจ๊ะ เดือนที่แปด ตีลังกาตอนนี้ร่างกายของทารกในครรภ์จะสมบูรณ์แข็งแรง ทารกส่วนใหญ่จะกลับหัวในตอนนี้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่สามารถมองเห็นว่าลูกดิ้นผ่านทางหน้าท้องของแม่ เดือนนี้แม่ท้องอาจมีการเจ็บท้องเตือน เพราะมดลูกบีบตัวไม่ต้องตกใจไปนะคะ
Okay.
เดือนที่เก้าโตเต็มที่ เย้ เดือนสุดท้ายแล้ว
อ้าว เป็นไงบ้างครับ เมื่อกี้ได้ดูคลิปจบไปแล้วครับ นี่คือการเจริญเติบโตของเด็กตั้งแต่หนึ่งเดือนจนถึงเก้าเดือนจนถึงจนถึงพร้อมที่จะคลอดใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ มีการเจริญเติบโตตั้งแต่ตัวเล็ก โตขึ้นโตขึ้นโตขึ้น มีแขนมีขา มีต่างๆครบนะครับ อ่ากว่าเราจะโตมาได้ก็ใช้เวลานานตั้งเก้าเดือนนะครับ และเก้าเดือนคุณแม่เราก็ต้องลำบากมากใช่ไหมครับ เหมือนภาพนะครับ คุณแม่เราจะ ไปทำงานเหมือนเดิมก็ไม่ได้ จะเดินจะวิ่งจะยกของต่างๆ จะไม่สามารถทำได้เหมือนเดิม เพราะคุณแม่เรามีเด็กในท้อง มีลูกมีเราอยู่ในท้อง คุณแม่จะต้องระมัดระวังมากกว่าเดิม จะกินขนมหรือกินอาหารที่ชอบเผ็ดจัด อะไรต่างๆ ก็ทานไม่ได้ เพราะถ้าทานก็จะอันตรายต่อเด็กในท้อง ฉะนั้นแม่เราก็ต้องรักษาตัวเองมากนะครับ เห็นไหมครับ แม่เราลำบากมาก ทั้งอุ้มท้องจะทำอะไรก็ลำบาก การกินการอยู่ก็ต้องระมัดระวังตัวเอง และคุณพ่อก็ต้องมาดูแลคุณแม่มากขึ้นนะ เพราะแม่ไม่สามารถทำงานได้เหมือนเดิมใช่ไหมครับ นี่คือสิ่งที่คุณแม่เราจะต้องเจอนะครับ ถึงเจอคุณแม่ก็พร้อมที่จะ อุ้มท้องและคลอดเรามา เพราะคุณแม่เราเต็มใจทำใช่ไหมครับ อ่าแต่พ่อแม่ก็แม่เราก็ลำบากฉะนั้นเราก็ต้องถือว่าท่านมีพระคุณก่อนกับเรานะครับอ่าหลังจากแม่เราอุ้มท้องแล้วแม่เราก็ต้องคลอดลูกนะครับการคลอดลูกก็ดูภาพเนาะอ่าก็มีความไม่อยากเอาวิดีโอมาให้ดูเนาะแต่มันจะน่ากลัวไปหน่อยนะครับก็แม่คลอดลูกก็จะมีนะครับมีเลือดไหลออกมานี่คือสิ่งที่แม่เราต้องเจอเนาะแต่อยู่กับคุณหมอคุณหมอก็ดูแลคุณแม่เราเนาะแต่การคลอดลูกนะครับก้อนเคยถามคุณแม่ก้อนแล้วว่าคุณแม่ครับ เจ็บมากไหมคุณแม่คู่ของครูอ้วนนะบอกว่าเจ็บมากครับไม่เคยเจ็บอะไรเท่านี้ครับเจ็บที่สุดในชีวิตครับนี่คือการคลอดลูกเห็นไหมครับแม่เราลำบากและต้องมาคลอดและเจ็บมากแต่ท่านก็ทำเพื่อเรานะครับอ่านี่คือพระคุณของท่านที่ทำให้เราเนาะเมื่อคลอดออกมาเด็กๆก็ต้องมีการดื่มนม นะเหมือนกับแบบนี้การดื่มนมนะครับก็เหมือนเด็กทารกทุกคนดื่มนมและดื่มนมจากเต้าคุณแม่ใช่ไหมครับและนี่คือสิ่งที่แม่ทำให้เรามากนะครับกว่าเราจะโตมาได้ เห็นไหมครับนี่คือพระคุณของท่านและท่านลำบากนะครับฉะนั้นถ้าเราพูดถึง สิ่งที่แม่เราเจอมากแล้วเราก็จะมาพูดถึงการ ทำความดีหรือการเชื่อฟังท่านนะครับการการมีความกตัญญูกตเวทีทดแทนพระคุณท่านตอนนี้นะครับเราเป็นเด็กเรายังไม่สามารถจะทดแทนพระคุณท่านในการหาเงินหรือว่าเลี้ยงดูท่านได้แต่เด็กสามารถปฏิบัติตัวทำให้พ่อแม่มีความสุขหรือทดแทนพระคุณของพ่อแม่ของแม่เราได้ก็คือการตั้งใจเรียนแบบนี้ใช่ไหมครับตั้งใจเรียนมาโรงเรียนเชื่อฟังคำสั่งสอนของผู้ปกครองของคุณแม่เราว่าท่านสั่งสอนอะไรเราเราก็เชื่อฟังไม่ดื้อไม่ซนนะครับอ่านี่คือสิ่งที่เราสามารถทำได้ในช่วงนี้เรายังเด็กอยู่เนาะแต่ถ้าเราเวลาเราโตขึ้นอ่าโตขึ้นสามารถทำงานต่างๆได้แล้วเมื่อเราโตขึ้นพ่อแม่เราก็ต้องแก่ตัวลงมันเป็นธรรมชาติครับวัฏจักรอ่าถ้าแม่พ่อแม่เราโตเราเป็นเด็กอยู่ใช่ไหมครับแต่พ่อแม่เราแก่เราก็จะโตขึ้นเราก็จะปรับเปลี่ยนจาก พ่อแม่ดูแลเราเรากลับมาดูแลพ่อแม่ใช่ไหมครับอ่าเวลาพ่อแม่เราป่วยไม่สบายเราก็ต้องช่วยดูแลรักษาพาไปหาหมอหายาต่างๆรักษาท่านนะครับดูแลท่านทำอาหารให้ท่านทานนะครับเราจะเปลี่ยนใหม่เนาะแต่ก่อนเรานั่งเฉยๆรอคุณแม่เราทำกับข้าวให้เราแต่เราก็ต้องเปลี่ยนใหม่ เราก็ต้องทำอาหารให้ท่านนะครับดูแลท่านปรับเปลี่ยนกันเป็นวัฏจักรของชีวิตเนาะอ่าและที่สำคัญเมื่อเราโตขึ้นก็ต้องทดแทนพระคุณท่านนะครับอ่านี่คือสิ่งที่เราควรทำของลูกนะครับนี่คือพระคุณของคุณแม่เราต่างๆที่ก็ได้พูดไปนะครับ อ่าฉะนั้นครูอ้วนอยากให้เราทุกคนนะครับรักและ มีความกตัญญูกตเวทีต่อคุณแม่นะครับอ่ารักท่านมากๆนะครับท่านลำบาก เลี้ยงเรามาอุ้มท้องเรามาตั้งเก้าเดือนกว่าจะโตถึงปัจจุบันก็ใช้เวลาหลายปีนะครับอ้าวฉะนั้นก็ต้องปฏิบัติตัวเป็นเด็กดีเชื่อฟังท่านมีความกตัญญูกตเวทีนะครับรักท่านมากๆนะครับคนไหนอยู่ไกลจากคุณแม่ก็ตัวนี้โทรศัพท์วิดีโอคอลได้เนาะคุณอาโทรไปหาคุณแม่คุยกับคุณแม่นะให้กำลังใจคุณแม่ในช่วงนี้อาจจะมีสถานการณ์ไม่ดีนะครับอ่าเศรษฐกิจก็ย่ำแย่มากฉะนั้นก็เลยก็ให้กำลังใจท่านเนาะอ่าโอเควันนี้ก็มีเรื่องมาฝากแค่หนึ่งเรื่องนะครับนั่นก็คือพระคุณของคุณแม่นะครับควรอาจจะพูดไม่หมดเนาะพระคุณคุณแม่มีเยอะมากนะครับของแม่แต่ละคนนะครับทำงานหนักต่างแตกต่างกันไปนะครับฉะนั้นสิ่งที่จะทำได้ตอนนี้เลยคือการเป็นเด็กดีนะครับอ่าและรักท่านมากๆนะครับและอย่าดื้ออย่าซนมากและช่วงนี้ตั้งใจทำงานด้วยนะครับอ่าโอเควันนี้ค่อยมีเรื่องมาฝากแค่หนึ่งเรื่องนะครับก็คือพระคุณของคุณแม่และก่อนจะจบจากไปนะครับก็อย่าลืมวันนี้ควรแนะนำไปสวัสดีหรือกอดท่านนะครับคนไหนอยู่ไกลก็วิดีโอคอลไปหาได้เนาะอ่าโอเควันนี้หมดเวลาแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
อิ่มใจ อิ่มแล้วลูกหลับนอน